Right here, he have a tennis court in his house.
Because of COVID or not? I don't see it just yet. Not saying that it can't evolve to that. But as of right now, like one of the things they kept stressing was how they got the game in on time.
Go to pee again. There's no bathroom in this house, man.
How they were able to do, they hit all their benchmarks. Goodell said that in pregame.
สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ Sasa's channel นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาเว้าภาษาอีสานนะคะ อยากเป็นโตของตัวเองนะพี่น้อง หนูอยากเป็นโตของตัวเองมากๆนะคะ เพราะว่าแต่ว่าคำว่าเป็นโตของตัวเองนี่เนาะ หนูสิเว้าให้ฟังก็คือว่า หนูน่ะ มีหมู่แบบคนเว้าภาษาไทยบ้าง ภาษาอีสาน ภาษาลาว เฮาใหญ่มานำกันบ้างอิหยังซี้เนาะ บัดนี้เวลาหนูเฮ็ดวิดีโอออกไปจั่งซี้ คนก็สิถาม มึงคือไปกระแดะเว้าไทยอิหยังจั่งซี้น่ะ แล้วบัดนี้หมู่คนไทยที่เฮาสนิทจั่งซี้ ลาวก็ฟังเฮาบ่เข้าใจอีก หนูก็เลยหาจุดตรงกลางระหว่างตัวเองบ่ได้นะคะ เพราะว่าความเป็นตัวเองของหนูนี่ มันก็คือทั้งไทยทั้งลาวผสมกันพี่น้อง บัดนี้พอหนูมีหมู่สองฝั่งแม่นบ่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้หนูแบบเว้าแบบหล่อนแบบหล่อน <laughs> หล่อนแก่นก็คือแบบว่าชัดเจนจั่งซี้ ก็คือว่าหนูน่ะอยากเว้าภาษาอีสานมากกว่านะคะ หนูอะเคยสับสนกับเจ้าของมาตลอดเวลานะคะพี่น้อง แบบซะแบบ กูสิเว้าจั่งใดดีวะ จั่งใดคนจั่งสิอยากเบิ่งเฮาว่าจั่งซี้นะ บัดนี้มันเลยกลายเป็นว่า เอาจั่งซี้ดีกว่า ถ้าอิหยังมันเป็นทางการ ถ้าอิหยังมันเป็นแบบว่า อย่างเช่นสอนนวด หรือว่าอิหยังที่หนูแบบอยากลงให้มันมีสาระนี่ หนูสิเว้าเป็นภาษาไทยดีกว่าหนูว่า แล้วเพราะว่าอิหยังบัดนี้ ที่หนูศึกษาไอ้ใน YouTube เนาะ เฮาก็บ่แม่นเซียนอิหยังขนาดนั้น เฮาเป็นแค่ เอิ้นว่าหยังอะ ฮวก <laughs> ลูกอ๊อดนะ ฮวก YouTube เว้าง่ายๆ เป็นฮวก ยังเป็นฮวกอยู่ เฮายังมีอิหยังมากมายใน YouTube ที่เฮาสิอยากเว้า อยากศึกษา แล้วเฮาบ่ฮู้จั่งซี้นะ เฮาก็เลยลองผิดลองถูกพี่น้อง บัดนี้หนูก็จับต้นชนปลายเจ้าของบ่ถูกว่า เออ กูสิเว้าจั่งใดดีวะ สิเว้าภาษาอีสาน หรือสิเว้าภาษาไทย บางคนก็บอกเป็นตัวเองให้มากที่สุด มันก็เป็นตัวเองทั้งสองทางแหมพี่น้อง หนูก็เลยกลายเป็นสับสนแหม หนูสิเฮ็ดจั่งใดดีกับช่องเจ้าของพี่น้อง ขอความเห็นแหน่ อีหลี กะขอเสียงแหน่เด้อว่าสิให้เว้าไทย หรือเว้าภาษาอีสานนะจ๊ะ มื้อนี้พามาเบิ่งบ้านนะคะ เดี๋ยวสิมีรูปให้เบิ่ง เบิ่งบ้านที่เขาแบบสิมาดีไซน์ครัวอิหยังให้มื้อนี้นะคะ เป็นบ้านที่คาร์ลอสเฮ็ดอีกหลังหนึ่งนะคะ ที่เขาทุบหน้าต่างออก แล้วเขาก็มาผ่าน inspection โน่นนี่นั่นนะคะ คนมาตรวจสอบมันผ่านแล้วจั่งซี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ เดี๋ยวให้เก็บภาพไปเบิ่ง
Whole ceiling already good.
Whole ceiling use the same thing.
Yeah,
อันนี้นะคะสิฝากถึงคุณพ่อนะคะพ่อใหญ่ลงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าไม่พอเบิ่งนะคะ ก็คือแผ่นนี้นะคะพ่อมันสิเป็นคล้ายๆกับ เขาเอิ้นว่า is this paper or no like a มันคือจังปูนเซลมันคือจังแผ่นปูนเลยเด้เนี่ยเป็นแผ่นปูนนี่เขาเอิ้นว่า sheet rock เนี่ย แต่ว่าที่ให้เบิ่งก็คือว่าบ่ต้องหาคนฉาบบ้านยากนะคะ พี่น้อง บ่ต้องหาคนฉาบบ้านเด้อนี่มันสิเป็นจังซี่สิเป็นแผ่นปูนแบบนี้ เห็นบ่คะ ง่ายมากเลยนะคะ ที่เฮ็ดเสร็จแล้วก็คือนี่ทางบ้านนะคะ เขาสิติดเป็นแผ่นแผ่นกันแบบนี้ใหญ่ๆเลยบ่แม่นไม้กระดานเด้เป็นแผ่นซีเมนต์นะคะ เป็นแผ่นซีเมนต์ที่คือบ่ต้องหาช่าง ฉาบยากบ่ต้องฉาบนะคะบ่มีการฉาบใดๆ อันนี้คือเก็บมาให้เบิ่งนะคะ ก็ประมาณว่า ถ้าเกิดว่าเฮ็ดเป็นบ้านเราหาช่างฉาบนี่มันยากนะคะทางนี้เขาเฮ็ดง่ายๆก็คือ เขาซื้อเป็นแผ่นมาแล้วก็ติดขึ้นเลยนะคะ แต่ว่าข้างนอกก็เป็นอิฐบล็อก แต่อันนี้คือปิดกั้นแบบว่าบ่ให้คนเห็นจังซี่นะแต่หนูก็เพิ่งเห็นคือกันนะคะ มันสิมีแยกนะ
Mira.
อันนี้เป็นแผ่นซีเมนต์นะ แต่ว่าอันนี้สิเป็นแผ่นไม้กระดานอัด เห็นบ่
Honey, this
นี่นะคะ ถ้าเรากำลังอธิบาย ให้ฟัง
they put in the corner for your wall and then that on the top. You see? And this goes in the cement, and then the wall goes on top of this. So your corner look like this, very pretty.
เวลาสิเข้าไปตรงเหลี่ยมเขาก็สิเอาไม้สามเหลี่ยมทาบก่อน นี่นะคะ ประมาณนี้แหละ ง่ายๆได้นี่
We don't use the exterior walls, we put drywall.
อันนี้เป็นที่เขาเฮ็ดแล้วนะคะ แล้วเขาจะที่เหลือก็คือทาสีแล้วก็ติด พวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะแต่นั้นหนูจะให้เบิ่ง
Mira.
สำหรับการเชื่อมต่อนะคะ เขาสิมีเป็นกาวของเขานะคะ นี่เป็นกาวเขาเอาผ้าเทปนี่ ผ้าเทปอันนี้ติดตรงช่องว่างยางมันสิเหนียวยางคักเลยนี่ ติดตรงช่องว่างระหว่างเป็นช่องนะคะ เป็นช่องพวกนี้นะคะ ช่องที่เขาแบบไม่ขอต่อมันอะช่องต่อมันอะแล้วเขาก็เอากาวตัวเนี้ย ทาลงไป นะคะอีหยังแบบง่ายๆมากเลยนะคะ อยู่นี่เขาเฮ็ดอีหยังแบบง่ายๆเนาะเขาบ่ได้หาคนมาฉาบอีหยังยากนะคะ พี่น้องนี่นะคะ หนูเก็บมาให้เบิ่งนะคะสำหรับผู้ใดเฮ็ดก่อสร้างเพื่อเป็นประโยชน์นะคะ นี่ อันนี้คือกาวนะคะ
You see how we do everything now? See all the plumbing, we put it inside. See?
โอเค สำหรับจุดนี้นะคะ เราจะให้เบิ่งนะคะ ว่า ตัวนั้นแผ่นที่หนูให้เบิ่งตรงนั้นมันดีจังใดก็คือ เขาสิเอาไม้ ตีขึ้นมาแบบนี้พี่น้องแล้วพวกสายไฟปลั๊กไฟหยังมันสิอยู่ข้างล่างแล้วมันสิเท่ากันกับไม้ เราไม้กระดานเอากระดานตัวแผ่นนั่น มาทาบใส่นี่เลยพี่น้องทาบ ปิดหมดเลยค่ะ ปิดไปเบิดเลยแล้วมันก็สิเนียนไปเบิดเลยเราพวกปลั๊กไฟพวกสายเคเบิลอิหยังต่างๆ มันสิอยู่ข้างในนะคะ อันนี้คือเป็นบ้านที่มาเฮ็ดแล้วมันบ่ทันได้แล้วก็เลยพาให้มาเบิ่งเพื่อมันเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเฮ็ดก่อสร้างอยู่เนาะหนูทางอเมริกาเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังเป็นแบบว่ามันเป็นง่ายๆนะคะ Why this one have aluminum?
Because this wall is outside. So this is insulation so you don't get cold. You see? All of this wall. Everything that the wall is outside, they need insulation. Walls inside,
It's okay.
No, see here? No insulation. The walls outside, like all of those walls, everything that is outside, you need to have insulation. This.
Okay, I understand. I got it last video. สำหรับ
Oh, yeah, from the back.
สำหรับผนังที่เป็นผนังด้านนอกของบ้านนะคะ คือรอบตัวบ้านนะคะบ่แม่นในบ้านแบบนี้นะสำหรับที่แบบว่าเป็นผนังที่อยู่รอบรอบบ้านนะคะ เขาสิติดเป็นยิ่งโฟมนะคะ ยิ่งโฟมเพื่อรักษาระดับความร้อนแล้วก็อากาศหนาวหรือหยังสินะคะ แต่ว่าเป็นเฉพาะรอบบ้านเท่านั้นผนังที่อยู่ข้างหลังตรงนี้ของเฮานะคะ เขาบ่ต้องยิ่งนะคะแล้วแผ่นที่เขายิ่งก็คือมันเป็นคล้ายๆกับนุ่นน่ะ นี่นะคะบ่รู้ว่าทางเมืองไทยเขาวางไหนนะคะนี่มันสิเป็นนุ่นนะคะ เป็นนุ่น แต่ความหมายตอนนั้นที่เขามายิ่งนะคะ พี่น้องคือจังคลิปก่อนนะหนูสิให้เบิ่งคลิปก่อนอ่ะสิมีคนมายิ่งเป็นคล้ายๆกับยิ่งโฟมเนาะแต่ว่าหนูคิดว่ามันเป็นนุ่นเพราะมันนิ่มอยู่แล้วจังซี่นะแล้วมันก็เป็นการปรับระดับเขาใส่เบิดทั่วบ้านเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะตากสิพาเบิงแบบนี้นะคะ พี่น้องแล้วก็อันเพื่อเพิ่นผู้ใดเฮ็ดก่อสร้างอยู่ทางไทยเฮาแล้วเพิ่นสามารถนำไปปรับใส่ได้นะคะเดี๋ยวก็เพื่อมันเป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยนะคะ พี่น้อง <laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ขอเป็นภาษาอีสานนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot.